สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องด่วนๆมาบอกกันนะฮะเป็นประกาศที่น่าสนใจมากๆเลย โดยเฉพาะสำหรับใครที่กำลังอยากจะจัดการเรื่องการเงินของตัวเองให้ดีขึ้น มาดูกันเลยครับว่าเป็นเรื่องอะไร ใช่แล้วครับ ประกาศประกาศ มีโปรโมชั่นเด็ดกลางปีที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆ เลยฮะ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง โอเคครับ นี่คือประกาศพิเศษกลางปี เป็นโอกาสแบบ Limited Time เลยนะฮะ จากช่อง Blue Oock สำหรับใครก็ตามที่อยากจะเริ่มจัดระเบียบเรื่องเงินเงินทองทองของตัวเองครับ ต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อคอร์สการเงินสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยจริง ๆ ครับ คือเริ่มจากศูนย์เลย ไม่ว่าใครก็เรียนได้ แล้วคอร์สที่ว่านี่คืออะไร นี่เลยครับ ขอแนะนำ Money Easy 101 ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะ ว่าเขาตั้งใจจะมาเปลี่ยนเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย คอนเซปต์หลักของคอร์สนี้ก็คือทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายสมชื่อเลยครับ เป้าหมายคือย่อยเรื่องการเงินที่ดูเหมือนจะซับซ้อนเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องที่ใครๆก็เข้าใจได้ เข้าถึงได้ง่ายที่สุด แล้วความพิเศษของมันอยู่ตรงไหน ก็ตรงรูปแบบการนำเสนอนี่แหละครับ คือเขาทำออกมาเป็นวิดีโอแอนิเมชันสไตล์แบบ Blue Oock เลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเข้าใจง่าย สนุก แล้วที่สำคัญคือเอาไปใช้ได้จริงด้วย เอาละครับ มาถึงไฮไลท์ที่หลายคนรอคอยกันแล้ว เรื่องสำคัญที่สุดของโปรโมชั่นนี้ก็คือเรื่องราคานั่นเอง มาดูกันเลยดีกว่าว่าข้อเสนอมันจะสุดยอดยังไง ปกติแล้วเนี่ยคอร์สนี้เขาตั้งราคาไว้ที่ 2,500 บาทนะครับ แต่ว่าสำหรับช่วงเวลาพิเศษนี้เท่านั้นนะฮะ ราคามันไม่ใช่ราคานี้แน่นอน เพราะว่าราคาพิเศษสำหรับโปรโมชั่นนี้อยู่ที่ 666 บาทเท่านั้นครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดจาก 2,500 เหลือแค่ 666 บาท ถ้าลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดูนะฮะ โอ้โห นี่คือลดไปมากกว่า 73%เลยทีเดียว ลดเยอะมากจริง แต่ครับแต่ข้อเสนอดีๆ แบบเนี้ยมันก็ต้องมีเงื่อนไขกันหน่อย โดยเฉพาะเรื่องของเวลา ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆ ต้องฟังให้ดีเลยนะครับ ตามประกาศเป๊ะๆเลยนะฮะ เขาบอกว่าราคานี้เนี่ยสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายใน 6 วัน นับจากนี้เท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะครับ แค่ 6 วันเท่านั้น จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีเลยครับ 6 วัน มีเวลาแค่ 6 วันเท่านั้น ในการตัดสินใจและลงทะเบียนเพื่อรับราคาสุดพิเศษนี้ แล้วจะลงทะเบียนยังไง ไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนง่ายมากๆ อย่างแรกเลยคือไปดูรายละเอียดการสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปต้นฉบับของ Blue Oock นะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 คือดำเนินการลงทะเบียนให้เรียบร้อยภายใน 6 วัน แค่นั้นเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของโปรโมชั่น Mid Year Sale ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่รู้สึกว่าเรื่องเงินมันยากจังเลย ส่วนคำถามที่ว่าเรื่องเงินจะยังคงเป็นเรื่องยากต่อไปไหม อันนี้ก็คงต้องกลับไปถามตัวเองกันดูแล้วล่ะครับ